Dawn of Memory ความทรงจำในวันใหม่ครับ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่ เจ็ดสิบห้า
ยังไงอ่ะอย่างนี้กีฬามันเดินซ้ายขวาซ้ายหมดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ดอกทานตะวันค่ะ
โอ้
ใหญ่มาก
โอ้นี่ล้อตายเลย
เอาหน้า
เดี๋ยวเราไป standby อีกทีก็คือข้างนอก
ก็ดูดิไม่ติดอาสาได้ไงวะ
จริงๆผมต้องไปธรรมศาสตร์เลย โอเคเดี๋ยวกูกำลังจะถึง
อืม
น่าจะมีเราแบบของ ถ้าอันนี้หมดเราก็คือต้องไปวิ่งไป
นี่เป็นขบวนล้อการเมืองนะครับ
พี่กับพี่วิทย์เราอยู่นี่เดี๋ยวผมว่าบอมเดินไปนู่นแล้วเสริม
เขาจัดการเอง
แต่ว่าก็จะดับกันแล้ว
ครับนานๆนะครับป้ายธรรมศาสตร์กับป้ายจุฬาจะมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปกติจะอยู่คนคนละฝั่งนะครับวันนี้มาอยู่ต่อกันเลย มาอยู่ต่อกันเลย วันนี้ครับตั้งแต่ผมแต่งงานบนประเพณีนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ป้ายธรรมศาสตร์และป้ายจุฬามาอยู่ด้วยกันนะครับ มายืนต่อกันเลยปกติจะไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยเขาจะอยู่คนละฝั่งนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันเลย จุฬาธรรมศาสตร์นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของ ฟุตบอลประเพณีครับ เห็นไหมเนี่ย
ถอยหลังครับถอยหลังครับ
ตอนนี้อยู่หน้าป้ายจุฬาครับ ถัดไปเป็นป้ายธรรมศาสตร์ จุฬาธรรมศาสตร์ป้ายมาอยู่ใกล้ๆกันเลย มาบอลงานบอลหลายครั้ง ไม่ค่อยมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับจุฬาธรรมศาสตร์ป้ายอยู่ใกล้กันเลย
หิวจริงหิวจริง ได้นะ แก้วเป็นกรรมการสนจด้วย ไม่ตอนที่ครูเข้าปีสองสามนะเข้าสวนกุหลาบอ่ะแล้วครูก็ได้ขึ้นไปโต้เวทีเอวาที
อ่า นะนะ
เออกับพี่เทิดสติเฟื่องกับพี่ประพัฒน์สอนลำพี่หมูแล้วลูกศิษย์ที่ประจำชั้นนะก็มาเตือนบอกครูครูอย่าไปโต้วาทีกับเทิดสติเฟื่องเลยเขาปากจัดมากกลัวเขาด่าครูแล้ววันนั้นครูแต่งตัวเป็นเด็กสตรีวิทย์
โอ้ โอ้โห อ่า
อ่าแล้วพวกเขาก็แต่งตัวเป็นเด็กสวนกุหลาบเออแล้วก็ไปโต้วาทีกัน
แต่ มันไหมมันไหม
สนุกสนุก
เราต้องรู้พี่พี่เธอปากจัดไหม
ไม่ไม่เขาไม่ไม่ไม่อะไรกับครูหรอกเออเขาสุภาพไม่ไม่มีใครเลยว่า
ใช่ไหม สุภาพสุภาพ แล้วพี่หมูอะพี่หมูแกก็
พี่หมูก็โอ้พี่หมูเนี่ยจำพี่หมูอยู่นิเทศอะจำกันได้ตลอดเลยพอมาเจอกันในงานเนี่ยสนจก็ทักพี่หมูตลอดพี่หมูจำได้ตอนหลังก็มาสอนหลานๆแกด้วย
ปากลายนะ อืม อะไรฮะ
เออนามสกุลสอนลำเป็นครูประจำชั้นเขา
อืม
สนุกอยู่สวนกุหลาบหลายอย่าง
<laughs> ใช่
แล้วก็เป็นคนไปช่วยติวให้เจ้าเต้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอ่อเพราะเต้นเขาร้อยสี่แล้วครูเข้าไปรุ่นร้อยสี่แรกอ่ะเขาจะไปโต้วาทีที่ไหนเขาต้องมานั่งซ้อมฝีปากกับเราเพราะว่าเห็นเราเราอยู่ครูภาษาไทยไงเออเราก็ขึ้นเวทีด้วยเออ
อ๋อ อ๋อ <laughs>
แล้วตอนอยู่ที่นี่ก็ร้องเพลงเพลงฉ่อยแล้วก็โต้วาทีอะไรด้วย
อืม ดีครับดี
สนุกสนานยังยังยังมากิจกรรมกับที่ครุศาสตร์บ่อยๆ โอเคแก้ว
อ่าว่าไงครับครับเอ่อพี่วิกจะ ไม่ไม่พี่ถามไอ้วันลิศที่มันต้องมาเดิน
และเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ณ เมืองหังโจวประเทศจีน และเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ณ ประเทศกัมพูชาค่ะ ในส่วนของทางฝั่งจุฬาตัวแทนผู้ถือธงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีนี้ ได้แก่นายบัลลังก์ภักดี เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรก และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณที่เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จ ขบวนเฉลิมพระเกียรติในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาในปีนี้ ได้รับการจัดสร้างขึ้นอย่างสง่างาม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระราชจริยวัตร
รักและความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของประชาชน และเป็นเครื่องยืนยันว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจะยังคงสถิตอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าตลอดไป ธรรมศาสตร์ยังคงมุ่งมั่นที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธาน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของแผ่นดินไทย สืบไปตราบนานเท่านาน
นอกจากนี้ในขบวนเฉลิมพระเกียรตินี้ยังได้รับเกียรติจากนักศึกษามาร่วมถือธงขบวนเฉลิมพระเกียรติรวมไปถึงในขบวนมหาวิทยาลัยยังได้รับเกียรติจากตัวแทนนักศึกษาในการมาถือธงนำคณะของแต่ละคณะทั้งหมด สิบเก้าสนามในปีนี้ได้แก่นางสาวสติการทองจันทร์นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาชั้นปีที่สอง ผลงานเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศจีน เหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา เหรียญทองชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนาม นางสาวพิยดา พีระมธุกร นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาชั้นปีที่สอง ผลงานแชมป์ประเทศไทย สิบ สมัยติดต่อกัน แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ สาม สมัย แชมป์กรมพละ ห้า สมัย ในขณะนี้ถ้วยพระราชทานได้ถูกอัญเชิญเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมชื่นชมกับอีกหนึ่งขบวนอันทรงเกียรติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือขบวนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรติภูมิแห่งจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน คำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของชาวจุฬาในการอุทิศตนเพื่อสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติ ซึ่งเป็นปณิธานที่นิสิตทุกคนยึดถือและปฏิบัติสืบต่อกันมา และในวันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับอีกหนึ่งกลุ่มมหาวิทยาลัย นั่นคือขบวนคทากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ถือไม้สัญญาณ นายศิรวิทย์ปิยพฤกษ์ นายเบนวันสม นายศิรเศรษฐ์ประภาพานิช นายชัยอมรอินแก้ว นางสาววราสรอุปถัมภ์ปีนี้ที่ไม่เพียงแสดงออกผ่านการโบกสะบัดธงอาณัติสัญญาณในขบวนพาเหรดเท่านั้น แต่ยังพร้อมขับเคลื่อนสังคมด้วยจิตวิญญาณ ซี ยู Spirit โดยมีแรงบันดาลใจมาจากพี่นิสิตเก่ามากประสบการณ์จากหลากหลายวงการ เป็นต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์สังคมให้น้องนิสิตก้าวเดินตามรอยต่อไป ซึ่งในวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราชาวจุฬาธรรมศาสตร์ ที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมกีฬาและมิตรภาพ นางสาวพลอยเพทายพลคิด นางสาวปารณีเพียรชูชัยพันธ์ นางสาวสศิสุริยะจันทาทอง หรือน้ำทิพย์ นิสิตดุษฎีบัณฑิตจากคณะครุศาสตร์ นางสาวภวิตรานุชพุ่ม ฟ้าใส นิสิตชั้นปีที่สี่จากคณะรัฐศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ นายภูรินทร์มีแสง พุก นิสิตชั้นปีที่หนึ่งจากคณะนิติศาสตร์ นายสลาคินกิ่งเล็ก อินอาม นิสิตชั้นปีที่สี่จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว จึงไม่ใช่เพียงพิธีการอันสง่างามในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ และการป รับการออกแบบโดยยึดหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผสมผสานแนวคิดด้านสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม ที่มีรากฐานจากรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นยุคแห่งการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของสยาม ให้ก้าวสู่ความทันสมัยและเป็นสากล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะไทยในทุกแขนงพร้อมกับสนับสนุนช่างฝีมือและนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่
นี่เป็นต้นยูงทองแน่นอน
เพื่อให้ศิลปะวัฒนธรรมไทย สามารถดำรงอยู่ และปรับตัวให้เข้ากับคุณค่าและความงดงามของศิลปะไทย พร้อมกับสะท้อนถึงพลังแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นแนวทางที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมุ่งมั่นสืบสานสู่อนาคต เปิดด้วยขบวนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เริ่มต้นด้วยขบวนป้ายนามมหาวิทยาลัย ป้ายนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังคงใช้ชื่อเดิมตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย
จา คุยหนักหนาว่าจะได้แก่รัฐธรรมนูญ แต่บัดนี้พวกท่านกลับบิดพริ้ว ลอยละลิ้วเรื่องสำคัญไร้จุดหมาย
นายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ศิษย์เก่าจากคณะนิติศาสตร์ สำหรับผู้อัญเชิญป้ายนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีนี้ ได้แก่ ที ยู เอ็ม รุ่นที่ เจ็ดสิบห้า มิก ยศชิตเงื่อมผา สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรชั้นปีที่สี่ พิงกี้ ปุณณภาวงศ์ขจรไพบูลย์คณะศิลปศาสตร์ ชั้นปีที่สาม สโตน ธนพันธ์ สุภกิจรัตนากุล คณะเศรษฐศาสตร์ ชั้นปีที่สี่ แอนนี่ แอนนี่